หาหยัง
ใส่เดือน
ขี้ไก่เดียนอ่ะ
เนี่ย
โอ้ยเอาใส่ปีบ่ได้ติ
บ่บ่กิน
เอาใส่ปีนี่บ่กินกินแต่ใส่เดือน
บ่ กินแต่ใส่เดือน
จากแล้วใส่ปีมันก็สิบ่แซ่บกว่าใส่เดือนอยู่ติ
อืม
นั่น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 
เด้พ่อว่า ใส่ใส่มันมี มันสิมีอยู่ติใส่เดือนนี่
เว้ยมือหน่อยๆมาเร็วแต่แจ๊ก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 
โอโอมีอีหลีล่ะ
เออได้อีหลีน่ะ
โอ
แม่น่ะได้ขึ้นมาอาจารย์นั่นนะแม่
้โมมกลับบ่นี่
อุ้ยใส่มาเบิ่งดูไว้ โอ้ยเนาะ
เออ
เออเพิ่นมาซีดเบ็ดนี่เด้แนวเพิ่นได้
โอ้มามาหากินจ่อแต่แก้วเงี้ยมึงบ่ลงทุนเลยตัวนี้เนาะ
ว้า มาขุดเอาอยู่ข้างห้วยนี่รถ
มันมีอยู่นี่เนาะบ่
เออ โอ้ยหน่อยๆแม่เคลียร์อยู่ไวๆไว้เฮ็ดหยังซะดิ พูดน่ะ นี่ได้ปลาเพิ่นได้อะ
อันนี้คือผลงานพี่น้อง
นั่นนั่นนั่น
พี่น้องเบิ่งป่ากับคน
เออ ใส่หลังแยกน้ำมามึงดู
เบิ่งป่ากับคน
นี่ว่า
โอ้ได้ขี้กระเดือนเลยเว้ย
โอ้ ยป่า
โอ้ยเนาะ
ป่ากับคน โอ้ย
มันปลาของเหรียญปลาของแท้ตัวนี้
ป่าของเตียเนาะ
โอ้ย
นี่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 
โอ้มีอีกแล้ว
นั่นน่ะพ่อไอ้แล้ว โอ้ยเอาขี้กระเดือนไปบวกเขา
เออ
เอาไปอืม
อืมหากินง่ายตัว
พูดน่ะน้ำห้วยไหลจากจาก
จ่อจ่อจ่อ